มาจ้า มื้อนี้ยายมุกแกงหน่อไม้นะคะ ใส่ยานางเขียวเขียวค่ะ คุ้นคักเลยค่ะ เห็นไหมคะ แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ แกงหน่อไม้บ้านๆค่ะ เห็นไหมคะ แกงหน่อไม้บ้านๆ ใส่ลูกเห็ดเฟียงค่ะ บ่แม่นเห็ดเผาะเด้อค่ะเด้อ ใส่ลูกเห็ดฟางจ้า ลูกโดดค่ะ ยานางเขียวบ่ค่ะ เห็นบ่ เขียวคักเลยค่ะ ยานางก็คั้นเองจ้ะ ยานางก็คั้นเองนะคะ เขียวมากเลยค่ะ คันแกงแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาโดยแท้ก็บ่ต้องใส่หยังมากมายค่ะ พร ล้างหัวขิงไข่ทุบมาให้ข่อยแหน่ หัวใหญ่ๆนั่นข่อยลืมใส่
เนี่ย
หัวขิงไข่ล้างแล้วก็ทุบๆๆหั่นเป็นผ่าข้อมือนี่จักสองข้อมาใส่
เอาเท่าไหร่ เอาสองบ่
เอาหัวหนึ่งหัวใหญ่ๆน่ะ
แกะออกมา
คันแม่นแกงเปอะเพิ่นก็สิใส่เบิดเด้อค่ะ บักบวบเอ่ย ฟักทองเอ่ย สารพัดแนวใส่ค่ะนะ อันนี้เรียกแกงเปอะค่ะ อันนี้แกงอีสานค่ะ แต่พ่อแต่แม่แกงค่ะ แต่พ่อแต่แม่แกงอีหลีก็บ่ได้ใส่เห็ดดอกค่ะ แกงหน่อไม้เปล่าๆ ใส่ผักอีตู่กับผักขาเนาะจ้ะเนาะ แม่มุกบ่มักใส่แกงเปอะค่ะ บ่มักค่ะ มักแกงลาวๆนี่ล่ะค่ะ เห็นบ่จ้า โคตรแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ เอาแซ่บบ่พี่น้อง ตัด ตัด เออ นั่นแหละ ถูกต้อง เอามา ใส่ผักอีตู่หลายๆ ใส่ผักกะแยง บางคนก็ใส่ผักกะแยงเนาะค่ะเนาะ แต่แม่ยายมุกนี่มักใส่ผักขาค่ะ ลงเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เขียวดีคือหยังเห็นบ่คะ คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ก่อนสิไปโรงเรียนก็ตื่นขึ้นมาก็ต้องได้คูกับกะต่าล่ะค่ะ ไปก่อน <coughs> ไปหาหน่อไม้ค่ะ <coughs> โอ้ย I love you หามาแล้วก็มาต้มแกงซะก่อนจั่งได้ไปโรงเรียนค่ะ <coughs> เมื่อ50 ปี 60 ปีที่แล้วค่ะเนาะ บัดสิว่าโอ้ยแม่ใหญ่อันนี้เกิดโดนแล้วจ้ะ แม่นอีหลีค่ะเกิดโดนค่ะ60แล้วค่ะ I love you ค่ะ น่าทานบ่คะ ว้าย ไอ้ก็หันหน้าหนีอยู่ดอกเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้าเขียวคักเลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บจะบอกใครค่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใส่ผักอีตู กับผักขาค่ะ คุณขานั่นแหละค่ะ คุณขานะคะ โอ้โห ผักอีตูยุบลงไปก็สิบ่มีเหลือ เห็นบ่จ้า น่าทานมากนะคะ อร่อยค่ะชิมแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
หลังมันก็เกิด
ผักอีตูก็ผักขาค่ะ ใส่ผักหลายๆค่ะ ใส่ผักหลายๆ โอ้โห ผักจริงๆ น่าอร่อยนะคะหอมหอมมาเด้อค่ะเด้อถ้วยมาตักเอา เอาถ้วยมาตักเอาเด้อค่ะเด้อเห็นบ่จ้า
อะไรกัน
อร่อยจริงๆค่ะ ทำหม้อใหญ่นะคะ กินกับเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ บางคนผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็อยาก ผู้เพิ่นมากินเพิ่นก็ซื้อค่ะ แม่มุกก็ตักไปให้ไปขายคือกันล่ะค่ะ เอาทุกอย่างค่ะ เป็น จุจริตนะคะซื่อสัตย์ค่ะ เท่านี้ละจ้ามาจ้ามามามา มาตักเอาจ้ะ ห่อนๆเลยจ้า ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ เท่านี้แหละจ้า